แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับ หนึ่งจุดสอง ล้านคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รีบอุทธรณ์ด่วนนะคะ ภายใน หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะคะ ล่าสุดนางสาวทิพานันสิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้อัปเดตนะคะว่ายอดผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สามจุดเก้า พันล้านบาท ซึ่งกระจายรายได้ในชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมั่นคงตรงไปตรงมา ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีดูแลสวัสดิการหลายมิติตรงกลุ่มเป้าหมาย เตือนเหลือเวลาอีกแค่ หนึ่งวันเท่านั้นสำหรับผู้ไม่ผ่านเกณฑ์เร่งยื่นอุทธรณ์ด่วนนะคะ โดยนางสาวทิพานันสิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้อัปเดตว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง รายงานความคืบหน้าการใช้สิทธิภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะคะสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายใน ยี่สิบหก มีนาคม ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะคะ มีมูลค่าการใช้สิทธิสะสมจำนวน สามพันเก้าร้อยสี่สิบสามจุดสองหก ล้านบาทจากผู้มีสิทธิ์จำนวน สิบสองจุดหนึ่งหก ล้านคน และนางสาวทิพานันได้แจ้งเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการ ซึ่งเป็นข้อมูลในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ราย ขอให้รีบยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะเป็นวันสุดท้าย ซึ่งเหลืออีกเพียง หนึ่ง วันเท่านั้นนะคะ โดยสามารถดำเนินการผ่าน สอง ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ขออุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง ขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงาน ซึ่งก็จะมีธนาคารออมสิน กรุงไทย ธกส สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร หรือศาลาว่าการเมืองพัทยา ตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานนะคะ โดยให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนเป็นผู้ดำเนินการยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติซึ่งผู้ไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติจะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานนะคะ ก่อนดำเนินการยื่นอุทธรณ์ทุกครั้งนะคะ ซึ่งเมื่อผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติได้ทำการยื่นอุทธรณ์ตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ขอให้ไปติดต่อเพื่อขอตรวจสอบและหรือขอปรับปรุงแก้ไขข้อมูล ในกรณีที่ข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ ให้ถูกต้องได้ที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติที่ผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณา ตนเองหรือเป็นไปตามเงื่อนไขที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติกำหนด โดยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันพรุ่งนี้ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะคะ